สวัสดีเจ้า พบกับน้องหมูหวานน้ำพริกน้ำย้อยค่ะ สวัสดียามแลง ปี้กิ๋นดีไปนะคะปี้ มาเร็ว วันนี้ขอสุมาประทานอภัยด้วยเจ้า จะกิ๋นซ่า แล้วพริกลาบตี้บ้านหมด <laughs> ก็เลยบ่ได้ตำ บ่ได้หยังสักอย่าง ก็ซกเล็กเลยค่ะ นี่ค่ะ ซกเล็กนะคะ แบบสุกนะคะ กินแบบสุกนะ ข้าวคั่วพริกป่น น้ำปลา ชูรส แค่นั้นเลยค่ะ เป็นซกเล็กค่ะ ปีนี้ โอ้ย กิ๋นกับผักต่างๆ นานานะคะ วันนี้กับผักไฮโดรโปนิกนะคะ นี่มาเป็นเรือเลย แล้วก็มีรากหอม ชูคาวตอง หมากแข้งขมนะคะ เปิดแอปเข้ากันเลยนะเจ้า ข้าวฮ้อนๆ ค่ะ มากิ๋นข้าวกับน้องหมูนะคะ ข้าวจะติดมือ อุ้ย แมงวันหัวเขียวเจ้า หลับได้แล้วค่ะ มาดู มาดู จ๋ำเลยเนาะนี่ ข้าวตองก่อนเลย ขมๆ ที่บ้านน้องหมูก็จะซื้อที่ครัวลุงหลัดนี่แหละ ซื้อเนื้อ เขาก็เป็นคนลำปางเหมือนกันอีกคนขาย เดี๋ยวไปใส่พริกลาบเอาคนเดียวนะ กลับมาบ้านพริกลาบหมดค่ะ อืม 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 ขม มะแขว้งขมค่ะ มะแขว้งขม มะแขว้งขม หรือมะแว้งนะคะ ใจนะอยากกินดิบ อีกใจหนึ่งก็กลัวนะ ผักหอมชู ใบหูเสือค่ะ ยอดเดียวกับปอมันคิว <laughs> อืม อืม อันนี้เป็นห้องมาทวงค่ะมาทวงสีม่วงๆเนี่ย หวาน หวานเลือดในคงด้วยขนาดค่ะ เครื่องในปันเลิกครับตังพี่เขาบอกให้กินเครื่องในกัน มันเหมือนบ้านเฮานะ ซื้อจิ้นลาบโลนึงใส่เครื่องในน้อยเดียว ลูกกันบ้านได้กระลาบเห็นหมด ต้องให้ดูตามกินเครื่องในค่ะ เหมาะ เสียงรถสิบล้อไก่ดังน้อยนะคะ บ้านน้องหมู ติดถนนใหญ่ อืม เหมาะ ลำแต่แต่นะเจ้า น้องหมูจะลาไปก่อน เพราะว่า อิ่มแล้วแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวตักให้แม่บ้าน เอากลับบ้านไปกินกับข้าวแลง เพราะว่า พ่อกับแม่ปิกบ้านไปแล้วนะคะ ไม่มีใครกินแล้ว เดี๋ยวไปปลายเดือนไปเจอกับแตงโมที่บ้านลำปางนะคะ วันจะขึ้นเหนือ ช่วงไปปลายเดือน อือหือ ลำปอๆกันเลยค่ะ ซาจินกับซกเล็กเนี่ย สุดยอด ขมอ่ำลำอย่างเลยน้องหมูไปก่อนนะคะวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกๆคน